สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับ Keyboard Facing กันว่าคืออะไรนะครับ หลายๆคนเนี่ยพอเข้ามาในวงการ Custom Keyboard ในระยะหนึ่งเนี่ย ก็เริ่มจะรู้จักกับคำว่า Keyboard Facing กันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น North Facing หรือ South Facing ก็ตาม บางคนเนี่ยก็จะสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ และมีความสำคัญยังไง วันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกให้ฟังกันครับคำว่า Facing Keyboard เนี่ยนั่นก็คือสิ่งที่บ่งบอกนะครับว่า keyboard ตัวนั้นเนี่ยจัด Layout ของ Switch เป็นยังไง อย่างเช่น North Facing เนี่ยก็คือการเอาตัวไฟ LED เนี่ยหันขึ้นด้านบนครับ และตัว South Facing เนี่ยก็เป็นการเอาไฟ LED เนี่ยหันลงด้านล่างนั่นเอง ซึ่งถามว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง ง่ายๆก่อนเลยเนี่ย ถ้าเราอธิบายอย่างแรกๆเลยนะครับ การที่มี North Facing เนี่ยก็คือการที่เรามีไฟ LED อยู่ด้านบนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราเห็นได้ทั่วไปเลยนะครับตามคีย์บอร์ดต่างๆ โดยข้อดีของคีย์บอร์ดแบบ North Facing เนี่ย เนื่องจากว่าไฟ LED อยู่ด้านบนนะครับ ไฟเนี่ยจะส่องผ่านขึ้นมาบนตัว cap ได้อย่างชัดเจนเลยครับ เนื่องจากว่าตัวอักษรบน keycap ส่วนใหญ่นะครับ จะมีการจัดวางตำแหน่งตัวอักษรไว้ที่แถวๆด้านบนของ keycap ครับทำให้เวลาไฟลอดออกมาเนี่ยจะลอดส่วนของด้านบน และเวลาไฟลอดออกมาผ่านตัวอักษรเนี่ยจะสวยกว่านั่นเองครับ กลับกันนะครับกับตัวของคีย์บอร์ด South Facing เนี่ยที่ไฟ LED อยู่ด้านล่าง เมื่อเราไปซื้อ keycap ประเภทไฟลอดมาเนี่ยไฟเนี่ยจะไม่ลอดขึ้นมาผ่านด้านบนเลยนะครับ เพราะว่าตัวการวาง layout ของไฟเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนั่นเองทำให้ไฟเนี่ยอาจจะสวยไม่เท่ากับแบบ North Facing นั่นเองครับ แต่แบบ South Facing เนี่ยก็มีข้อดีแตกต่างกับตัว North Facing อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ หนึ่งในสิ่งที่แตกต่างนั้นก็คือเรื่องของเสียงครับ โดยก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับคีย์บอร์ดที่ใช้ keycap ประเภท Cherry ครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาของพวก Facing Keyboard เนี่ยจะมีปัญหากับ keycap ประเภท Cherry Profile แทบจะทุกอันเลยนะครับ โดยคีย์บอร์ดประเภท North Facing เนี่ยจะมีปัญหาอย่างเช่นมีเสียงรบกวนนะครับ เวลาที่เรากดแป้นพิมพ์ลงไปนั่นเอง โดยเฉพาะกับ keycap ประเภท Cherry Profile นั่นเองครับ อย่างเช่นตัวอย่างต่อไปนี้นะครับที่ผมจะเอาให้ดูเนี่ยนั่นก็คือการเปรียบเทียบเสียงนะครับระหว่างคีย์บอร์ดที่ใช้ตัว North Facing แล้วก็ South Facing นั่นเอง ลองไปฟังก่อนได้เลยครับหลังจากนี้นะครับจะเป็นการเทียบให้ดูระหว่างสวิตช์เลยนะครับว่าสวิตช์ที่ใช้ North Facing แล้วก็ South Facing เนี่ยเสียงแตกต่างกันยังไง และอย่างต่อมานะครับนั่นก็คือ การทดสอบครับว่า North Facing กับ South Facing เนี่ยแตกต่างกันยังไง โดยการใช้ ตัวกระดาษเนี่ยแหละครับที่ตัดออกมาเป็นแผ่นเล็กๆเนี่ยเสียบเข้าไปในขณะที่เรากดสวิตช์ถ้าเกิดเรากดและดึงออกมาไม่ออกเนี่ยแปลว่านั้นคือ South Facing ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะสอดกระดาษเข้าไปและดึงออกมาได้เนี่ยนั่นก็คือ North Facing นั่นเองครับ โดยสรุปของคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า เรื่องของ Facing Keyboard เนี่ยก็มีผลอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องเสียงของ keyboard นะครับโดยเฉพาะ keyboard ที่ใช้ Keycap ประเภท Cherry Profile นั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เริ่มที่จะลึกเข้ามาในวงการ keyboard เนี่ยก็จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า keyboard ทุกตัวเนี่ยเห็นว่าใส่สวิตช์เหมือนกันได้เสียงหรือว่า feeling ที่ออกมาเนี่ยจะเหมือนกันหมดนะครับ รายละเอียดเล็กๆพวกนี้แหละครับก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเสียงเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนั่นเอง โดยคำแนะนำจากผมนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อ keyboard มาแล้วก็ใช้กับตัว Keycap ประเภท GMK หรือว่า Cherry Profile ทั้งหมดนะครับและต้องการฟังเสียงของสวิตช์ฟังเสียงของบอร์ดเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อ keyboard ประเภท South Facing นะครับเพราะว่าเราจะได้ยินเสียงของ keyboard ได้ยินเสียงของสวิตช์ชัดเจนมากครับ ไม่มีเสียงรบกวนใดๆเลย ผิดกับพวก North Facing นะครับที่อาจจะมีปัญหาเสียงรบกวนทำให้เราไม่ได้ยินเสียงของสวิตช์หรือเสียงของบอร์ดอย่างเต็มที่นะครับอย่างที่มันควรจะเป็นนั่นเอง keyboard ส่วนมากเนี่ยที่เป็น keyboard custom ก็จะให้มันเป็น South Facing เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็คงจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของ Facing Keyboard มากขึ้นนะครับ แล้วก็คงอาจจะช่วยในการเลือกซื้อ keyboard ตัวต่อไปของทุกคนได้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ